สวัสดีวันใกล้สงกรานต์ครับเพื่อนๆครับ กินข้าวด้วยเพื่อนๆเด้อ มื้อนี้มีคนกินเป็นหมู่มื้อนี้ครับ มีคนมีคนแปลกหน้ามากินเป็นหมู่ <laughs> คนเมืองครับคนเมือง
มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
กินข้าวกับคนเมืองครับวันนี้คนชนบทกินข้าวกับคนเมือง ไม่ใช้มือเลยนะ
ฉีกไก่ คนชนบท
ดูดูดูคนเมืองครับคนเมืองครับใช้มือกินข้าว
คนชนบทก็ต้องใช้มือถึงจะเป็นคนชนบท
คนเมือง คนเมืองใช้มือกินข้าว นะฮะ อร่อยไหม
อืม อร่อย อร่อยค่ะ เขาใส่อะไรอะสีเหลืองๆอะป้องขมิ้นเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็น ว่านอะไรสักอย่าง
เนาะ กลิ่นมันเหมือนน้ำพริกอะ อุ้ยเหมือนเป็นไก่ เหมือนเป็นไก่บ้านเลย เนื้อมันเหนียว
มันใช่หรือเปล่าไม่ใช่ เรียกไก่เนื้อไก่พันธุ์นะ
อืม อร่อย
อือหือ
อืม
เปรี้ยวเค็ม ทำไมกับข้าวพ่อรสชาติแบบนี้ เพราะว่าพ่อกินเค็มมากไม่ได้
อืม
ก็เลยลดลดที่ลง
อันนี้มันเค็มปี๋เลย พ่อต้องเอ๊ะ พ่อต้องทานอันหวานนี่
หวานพ่อก็ไม่ชอบ
อืม พ่อทานอะไรไม่ได้เลย
เค็มมากก็ไม่ได้ หวานมากก็ไม่ดี
สามีใครคะเนี่ย ทานอะไรก็ไม่ได้ ทานได้แต่จืดๆ นี่คืออะไร
ทานจืดๆรักษาสุขภาพนะครับถ้าเกิดว่าทานเค็มนะ ไตเราจะพัง
ใส่กระเทียมเจียวด้วย ต้องเอานี้ นี่ กับข้าวพ่อจืดอะ ไม่มีรสชาติเลยอะ
ธรรมดาจะจะเข้มกว่านี้นิดนึงนะ
หืม
แต่พอเติมน้ำบ่อย มันเลยจืดลง
อันนี้คือหน่อไม้เหรอคะ
ครับ
ของพ่อทานได้แต่ต้องเอานี่ราด
แม่ทานอยู่บ้านรสไหนอะ
หวานนำ แม่เป็นคนชอบทานของหวานหวาน ต้องเอา
ขอเวลากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ ว่ามีคนกินข้าวเป็นหมู่แล้ว ผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ